โอเคต่อมานะคะ ชาร์ตดวงนี้นะคะเป็นชาร์ตของ Princess Diana นะคะซึ่งเป็นชาร์ตที่แม่หมอชอบมากๆนะคะเพราะว่า ทั้งที่แม่หมอเรียนกับอาจารย์แม่หมอมาแล้วก็ศึกษาทั้งอ่านหนังสือทั้งเรียนกับอาจารย์หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยชาร์ตของเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นชาร์ตที่แม่หมอชอบศึกษาเส้นทางเดินชีวิตของเขามากๆนะคะก็เลยเป็นชาร์ตที่แบบเป็นเหมือนชาร์ตครูของแม่หมอเองนะคะก็เลยชอบมากๆชอบยกตัวอย่างนะคะทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะเห็นนะคะชาร์ตของ Princess Diana เนี่ยมีเรือนความรักคือราศีเมถุนใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูความรัก นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นข่าวเขาก็คือข่าวในเรื่องของเส้นทางเดินความรักของแกไม่ค่อยดีใช่ไหม โอเคทีนี้เรามาดูความรักนะคะดาวเจ้าเรือนความรักนะคะคือดาวพุธนะคะเพราะเรือนความรักคือราศีเมถุนดังนั้นดาวเจ้าเรือนความรักจะเป็นดาวพุธทันทีนะคะและถ้าเราจะเห็นว่าดาวพุธอยู่ตรงไหนดาวพุธอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ นี่ดาวพุธนะคะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการ trine มาถึงนะคะของดาวเนปจูนนะคะคือจำได้ไหมมุม120องศาคือมุมง่ายนะคะได้มาอย่างง่ายดายโอกาสหล่นใส่หน้าตักแบบไม่ต้องพยายามก็สำเร็จได้แบบนี้คือมุม120องศาทีนี้ดาวเนปจูนถ้าเราจำได้คือสัญลักษณ์ของอะไรจินตนาการความฝันใช่ไหม fairy tale ใช่ไหมคะเป็นสัญลักษณ์ของ หนังของละครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าความรักของ Princess Diana เนี่ยนะคะช่วงที่เขาเจอกับเจ้าชายชาลแล้วเขาแบบเขาแต่งงานกันนะต้องบอกได้ว่าความสัมพันธ์ของเขาเรียกได้ว่าดั่งเทพนิยายเลยนะคะเป็นความสัมพันธ์แบบดั่งเทพนิยายเลยเหมือน fairy tale ไปเลยเป็นความรักที่ผู้หญิงหลายคนฝันเป็นเหมือนความฝันน่ะนะคะเพราะการที่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งได้แต่งงานกับเจ้าชายค่ะมันเป็นอะไรที่เหนือจินตนาการใช่ไหมมันเป็นอะไรที่เหนือความคิดของเราไปแล้วนะคะดังนั้นมันก็เป็นธีมหลักของ ดาวเนปจูนนะคะที่เข้ามาทำมุมที่ดีมากๆถึงดาวความรักนะคะโอเค ทีนี้เนี่ยนะคะความสัมพันธ์ที่เขาเจอเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าแบบอย่างที่บอกมันแบบมันเหมือน fairy tale เลยอะมันเหมือนในนิทานเลยผู้หญิงแต่งงานกับเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูโรแมนติกมากๆนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าตรงกับธีมหลักของดาวเนปจูนที่เข้ามา trine ดาวความรักนะคะแต่ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าดาวความรักดันไปตกในเรือนที่8นะคะซึ่งแม่หมอจะบอกตลอดว่าเรือนที่8เป็นเรือนที่ไม่ค่อยดีนะคะเพราะเรือนนี้เป็นเรือนของความกลัวแล้วก็เรือนของความกังวลนะคะซึ่งเราก็ สามารถจะสื่อไปทางที่ลบได้นะคะถ้าเราจะเห็นว่าความรักที่เจ้าหญิงไดอาน่าต้องเจอเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังจากการที่เขามีชีวิตคู่ไปแล้วนะคะคือเป็นความสัมพันธ์ที่มาสร้างแต่ความกังวลใจแล้วก็บาดแผลในจิตใจให้กับเธอนั่นเองนะคะรวมไปถึงดาวความรักของ Princess Diana เนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าดาวเขายังเดินถอยหลังด้วยนะคะซึ่งเรื่องดาวเดินถอยหลังเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราได้เรียนนะคะหลังจากนี้นะคะอาทิตย์หน้าแน่นอนนะคะซึ่งดาวเดินถอยหลังเนี่ย จริงๆแล้วนะคะการพลังงานของดาวเดินถอยหลังมันคือการ redoing things นะคะหรือการได้ทำสิ่งนั้นซ้ำๆอีกอ่ะคือได้ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่คือพลังงานหลักๆของการที่ดาวเดินถอยหลังนะคะซึ่งการที่ดาวความรักเดินถอยหลังของเขาก็คือการหมายถึงการมีคนรักหลายคนได้นะคะหรือมีเหตุที่จะต้องได้พยายามกับความสัมพันธ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่สำเร็จสักทีแบบนี้นะคะซึ่งถ้าเราเห็นนะคะคือเจ้าหญิงไดอาน่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหย่ากับเจ้าชายชาลใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีข่าวว่าเขาได้ไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆอีกต่อๆไปอีกนะคะซึ่งก็ค่อนข้างตรงกับธีมหลักของ ดาวความรักที่เดินถอยหลังนะคะ <coughs> โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นอีกนะคะ ดวงของ Princess Diana นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาในเรื่องของเซ็กส์แล้วนะ ดวงของ Princess Diana นะคะ เป็นดวงเกิดกลางวันนะคะ เพราะว่าเขามีดาวอาทิตย์อยู่บนเส้นตัดนะคะของลัคนาใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์หลักที่ส่งผลเสียในดวงนะคะ ซึ่งไปอยู่ในเรือนที่ 10 ใช่ไหมคะ เป็นเดือนของ ชื่อเสียงนะคะ เป็นเดือนของ Public Reputation นะคะ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความรุนแรงใช่ไหม เป็นดาวของ ความรุนแรงนะคะ อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราสังเกตเห็นคือเจ้าหญิงไดอาน่ามักจะมีปัญหาในเรื่องของข่าวคราวที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เหมือนมีคนพยายามให้เธอทำ หมายถึงว่าทำให้เธอเสียหายทางชื่อเสียงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งดาวอังคารก็เข้าไปอยู่ในเรือนที่เป็นเรือน Public Reputation ซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับดวงนะคะ มันสามารถ represent สิ่งนี้ได้ มันสามารถอธิบายถึงสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึง Princess Diana เนี่ยต้องบอกว่าเขาเกิดความเสียหายอย่างหนักนะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ เพราะว่าพวกปาปารัสซี่แล้วก็สื่อมวลชนพยายามที่จะตามทำข่าวเธอนั่นแหละนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความเสียหายและความรุนแรงที่มีเหตุมาจากชื่อเสียงของเธอนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เราจะเห็นว่า Princess Diana เนี่ยนะคะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แบบสามเศร้าด้วยนะคะ เรา 2-3 คนนะคะ ซึ่งเป็นธีมหลักของดาวเนปจูน ทีนี้เราจะเห็นนะคะว่า <coughs> มันมาทำมุมที่ดีถึงกันน่ะนะคะทำไมมันถึงมีพลังงานที่ไม่ดีมานะคะ ดังนั้นเราอย่าลืมนะคะว่าดาวพุธเนี่ยใช่ไหมเป็นดาว ที่เป็นกลางนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาไปอยู่ในจุดที่ไม่ดีเรือนที่8นี่ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดีนะคะ เป็นเรือนที่ไม่ดีเป็นเรือนของความกลัวนะคะ เป็นเรือนที่เราจะมักจะตีความหมายไปในทางที่ลบนะคะ ดังนั้นเวลาดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้จึงเป็นอีกแง่หนึ่งที่เราสามารถตีความหมายไปในทางลบได้ถึงแม้ว่าจะมีดาวมาทำมุมที่ดีถึงนะคะ แล้ว ดาวเนปจูนก็เป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวงอยู่แล้วด้วยนะคะ ดังนั้นพอดาวเนปจูนพื้นดวงนะคะ มีดาวเนปจูนเข้ามาทำมุมถึงดาวความรักก็เลยทำให้เส้นทางเดินชีวิตของเขาอาจจะต้องเจอความรักที่เป็นแบบนี้นะคะ รักสามเศร้านะคะ การถูกหลอกนะคะ หรือไปจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน abuse ตัวเองนะคะ ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายทั้งในด้านความรู้สึก ทำร้ายทั้งในด้านของจิตวิญญาณแบบนี้นะคะ โอเค ไปต่อเลยนะคะ ไปต่อเลยนะ สำหรับชาร์ตนี้นะคะเป็นชาร์ตของลูกดวงแม่หมอคนต่อมานั่นเองนะคะ อย่างคนคนนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างดาวอาทิตย์ละกันนะคะ ถ้าเราจะเห็นนะคะ ดาวอาทิตย์ของเขาสถิตอยู่ในราศีกรกฎเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ นี่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวตนของคนคนนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกรกฎมากๆใช่ไหมคือเป็นคนที่ติดบ้านนะคะ รักครอบครัวนะคะ เป็นคนมีใจบริการนะคะ แล้วก็ปกป้องแคร์คนรอบข้างอยู่เสมอนะคะดาวแต่ว่าถ้าเราเห็นว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนที่ 11 ด้วยนะคะ ดังนั้นหมายถึงว่าดาวนี้เป็นดาวประจำเรือนเพื่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยสังคมเพื่อนฝูงของคุณคนนี้เป็นในลักษณะไหนคะ เป็นในลักษณะ แบบราศีสิงห์นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่นนะคะอาจจะเป็นคนที่มีกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่โดดเด่นเดินไปไหนก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นจุดสนใจนะคะเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าสปอตไลท์ต้องส่องฉันตลอดเวลานะคะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนคนนี้เนี่ยนะคะสมัยวัยเด็กวัยรุ่นนะคะเหมือนเขาเป็นกลุ่มพวกเด็กหลังห้องอะค่ะที่ไม่ค่อยจะเรียนนะคะแล้วชอบทำตัวโดดเด่นนะเรียกว่าเป็นทีมกลางหาเรื่องคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่รู้จักของคนอื่นนะคะซึ่งถ้าเราจำธีมหลักของราศีสิงห์ได้นะคะคือเป็นราศีที่สปอตไลท์ต้องส่องตลอดเวลาคือทำยังไงก็ได้ให้คนต้องสนใจฉันนะคะแต่ไม่สนว่าจะสนในด้านดีหรือไม่ดีนะคะจะเสียหายหรือไม่เสียหายแต่คนต้องสนไว้ก่อนนะคะซึ่งก็ตรงกับ ธีมหลักนะคะคือกลุ่มคนของเขาคือเพื่อนของเขาในชีวิตวัยเด็กของเขาเขาเป็นในลักษณะอย่างที่บอกไปคือเป็นเด็กหลังห้องนะคะเป็นตัวกลางเลยนะคะเป็นตัวหาเรื่องนะเป็นตัวเรียกร้องความสนใจของโรงเรียนของฉันอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนั้นนะคะต่อมาถ้าเกิดเราเห็นนะคะดาวอาทิตย์นะคะเนี่ยดาวประจำเรือนเพื่อนเข้าไปอยู่ในเรือนที่ ไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎใช่ไหมคะดังนั้นความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนนะคะของคนคนนี้จะเป็นในลักษณะแบบกรกฎก็คือเหมือนครอบครัวเลยนะคะเป็นสาย support เพื่อนนะคะแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ เป็นแบบธีมของราศีกรกฎเลยคือสนิทกันมากๆนะคะในลักษณะในเรื่องของความรู้สึกเลยนะคะรักกันมากๆเหมือนครอบครัวกันเลยนะคะ support กันมีใจบริการกันแบบนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อนของเขาเป็นแบบนี้นะคะต่อมานะคะถ้าเกิดเราเห็นดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งราศีกรกฎเป็นเดือนที่10นะคะนั่นหมายถึงว่า หลังจากนี้นะคะสังคมของสังคมคนรู้จักของคนคนนี้นะคะในอนาคตอาจจะมาจากโดยมากแล้วอาจจะมาจากเรื่องของการงานของเขานะคะหรือเพื่อนของเขามักจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะในด้านงานที่เขาทำนะคะหรือสามารถทำนายได้ว่านะเขาจะมีสังคมและคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นในชีวิตของเขาจากสายงานของตัวเขาเองได้ด้วยนะคะแบบนี้นะคะโอเคนะคะทีนี้เรามาดู ดาวอาทิตย์นะคะเข้าไป square นะคะทำมุม90องศานะคะ ถึงดาวเสาร์นะคะซึ่งนะคะก็ส่งผลให้คนคนนี้นะคะต้องบอกว่าเราก็จะทำนายไปเลยว่ามักจะมีปัญหากับเพื่อนนะคะคือหมายถึงว่าถึงจะคบกันถึงจะรักกันยังไงก็ช่างสุดท้ายมาแล้วมันมีเหตุให้ต้องมีปัญหานะคะซึ่งต้องบอกว่า คนคนนี้ค่ะทั้งชีวิตของเขานะคะเขามีปัญหากับสังคมของเขาตลอดกับเพื่อนของเขาตลอดกับคนรู้จักของเขาตลอดนะคะคือเมื่อมีมิตรที่ดีก็มักจะต้องมีเหตุแตกหักอยู่ตลอดนะคะ มาภายหลังตลอดเลยนะคะคือมีเรื่องต้องทะเลาะต้องเบาะแว้งนะคะกับเพื่อนของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะมีเรื่องต้องแตกหักกันตลอดเวลาด้วยเหตุผลต่างๆนะคะซึ่งถ้าเกิดเราดูดีๆนะคะจริงๆดาวเสาร์จำได้ไหมเขาเป็นดาวของ structure ใช่ไหมคะดังนั้นการที่คนคนนี้เขามีปัญหากับเพื่อนของเขาเนี่ยจริงๆก็อาจจะมาจากการที่ความสัมพันธ์นั้นมันเขาเรียกว่าโครงสร้างมันไม่แข็งแรงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราเห็นว่าคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะปล่อยให้คนเข้ามาในชีวิตง่ายเกินนะคะเพราะว่า ดาวเรือนเพื่อนของเขาเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎดังนั้นเขาเป็นคนที่อาจจะแบบ รู้สึกดีกับคนเร็วเกินไปอย่างนี้นะคะให้ใจคนเร็วเกินไปนะคะรักคนเร็วเกินไปแบบนี้นะคะโอเคทีนี้เราน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นในเรื่องของการอ่านพื้นดวงนะคะ ตรงนี้ ใครมีคำถามอะไรไหมคะ มีไหมเอ่ยถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไปต่อแล้วนะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ โอเคอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวต่อมาทีนี้นะคะ เราลองเอาเรื่องของการแบ่งดวงเกิดกลางวันกลางคืนเข้ามาช่วยนะ ถ้าจะเห็นว่าดวงคนคนนี้นะคะมีดาวอาทิตย์ใช่ไหมเส้นตัดลัคนาคือตรงไหนคือตรงนี้เลยชึบนะคะชึบตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย3องศาตรงนี้นะคะคือตรงนี้ นี่นะคะ ซึ่งถือว่าดาวอาทิตย์ของเขาเนี่ยอยู่บนเส้นตัดนะคะลัคนาคืออยู่บนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคนคนนี้มีดวงเกิดเป็นชาร์ตดวงเกิดกลางวันนะคะซึ่งมีดาวบาปเคราะห์หลักคือดาวอังคารใช่ไหมดังนั้นเรือนที่เป็นอุปสรรคที่สุดกับดวงนี้คือเรือนของดาวอังคารและเรือนที่ดาวอังคารสถิตอยู่นะคะทีนี้พอเรามาดูนะคะเราจะเห็นว่าเรือนของดาวอังคารในดวงนี้นะคะคือเรือนที่2ใช่ไหม นี่นะคะแล้วก็เรือนที่7นะคะดังนั้นดวงคนคนนี้เป็นดวงที่ต้องบอกว่า มีเส้นทางการเงินนะคะเขาเรียกว่ามีเส้นทางการเงินและความรักที่ไม่ง่ายนะคะคือมีอุปสรรคในชีวิตนะคะซึ่งต้องบอกว่าคนคนนี้เคยต้องแยกทางกับภรรยาของเขาไปช่วงหนึ่งเพราะเรื่องของปัญหาการเงินนั่นเองนะคะโอเคนะคะ ทีนี้มาต่อนะคะอย่าลืมนะคะอย่างที่บอกว่าดาวบาปเคราะห์หลักก็คือดาวอังคารใช่ไหมดังนั้นเรือนที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนก็คือเรือนที่มักจะเป็นปัญหาในชีวิตรวมไปถึงเรือนที่ดาวอังคารสถิตอยู่ใช่ไหมต่อมาเรามาดูถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะดาวอังคารอยู่ในเรือนที่1นะคะ โอเคนะคะดาวอังคารเขาสถิตอยู่ในเรือนแรกซึ่งเรือนแรกหมายถึงตัวตนแสดงถึง physical body นะคะหมายถึงร่างกายอะนะได้ด้วยนะคะแล้วก็คนคนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีราศีตุลเป็นลัคนาเห็นไหมคะซึ่งเป็นจุดที่ดาวอังคารอยู่แล้วเสียจำได้ไหมอังคารไม่ชอบอยู่ในราศีตุลอังคารเสียในราศีตุลนะคะทีนี้เนี่ยดาวอังคารเป็นดาวทีมหลักของฝั่งกลางวันด้วยนะคะแต่มาตกในฝั่งกลางคืนอะนะคะดังนั้นนะคะมันก็จะยิ่งส่งผลเสียให้กับดวงมากๆนะคะ ซึ่งเรือนแรกอย่างที่บอกคือเรือนของร่างกายใช่ไหมคะดาวอังคารคือดาวของความรุนแรงนะคะดังนั้นเราสามารถทายว่าคนคนนี้ในดวงมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเกิดความรุนแรงทางร่างกายได้อย่างเช่นอุบัติเหตุใหญ่ๆแบบนี้นะคะหรือการผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะหรือความรุนแรงในด้านต่างๆนะคะเข้ามานะคะซึ่งต้องบอกว่า คนคนนี้นะคะเคยเจออุบัติเหตุหนักทางรถยนต์ด้วยนะคะคือเฉียดตายเลยนะคะรวมไปถึงยังเคยผ่านการผ่าตัดสมองมาด้วยนะคะและถ้าทุกคนจำได้นะคะเขาเป็นพวกเด็กแบบ เด็กแสบอะนะคะดังนั้นทั้งชีวิตของเขาเจอกับเรื่องความรุนแรงมาตลอดแบบยกพวกแบบทะเลาะกันตีกันแบบนี้นะคะได้เจ็บตัวตลอดนะคะเกี่ยวข้องกับความรุนแรงตลอดนะคะแล้วถ้าเราจำได้ก็คือราศีตุลก็ เป็นราศีต้นธาตุนะคะดังนั้นเขาเรียกว่าดึงสถานการณ์ความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตดังนั้นก็ไม่แปลกนะคะก็ตรงตามดวงเลยนะคะว่าเขาเจอแต่เหตุการณ์ความวุ่นวายและความรุนแรงในชีวิตนะคะเกี่ยวข้องมาตลอดนะคะโอเคนะทีนี้กลับมาดูในเรือนที่7อีกรอบหนึ่งนะคะที่เป็นเรือนของดาวอังคารนะคะ